สวัสดีทุกท่านนะคะไม่ไหวเหมือนกันนี่ค่ะโพนะฮะในการที่มีชื่อว่า โพแดงดด โพแดงทีวีที่ผมจะมาสอนที่การโหลดสี่สามเก้าเก้านั่นเองนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะคะก็แรกให้เข้าไปที่ตั้งค่านะพอเข้าไปที่ตั้งค่าเสร็จปุ๊บให้เข้าที่ความปลอดภัยเอาช้าๆก็คือเข้าที่ความปลอดภัยนะครับนี่ฮะ เข้านี้นะฮะความปลอดภัย จากนั้นให้เลื่อนลงมานะฮะจากนั้นให้เข้านี้นะฮะ เอ้ยให้เปิดแหล่งตอนแรกมันปิดอยู่นะฮะก็ให้ไป กดครับ โอเคก็ กดตัวนี้นะฮะ ตกลง จากนั้นฮะให้กดกลับบ้านนะฮะกดออกฮะจากนั้นให้เข้าที่เบราว์เซอร์หรือ Google นะฮะ Google Home ครับจากนั้นฮะให้พิมพ์ตรงนี้นะครับ คือคำว่า สี่สามเก้าเก้า นะครับนี่ฮะอันนี้ฮะสี่สามเก้าเก้านะครับ สี่แล้วก็สามแล้วก็เก้าเก้าจากนั้นให้เข้าอันแรกนะครับ โอเคคลิกเข้าไปเลยจากนั้นนะฮะ ให้กดดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะครับ นี่ฮะ ก็กดเข้าไป ก็ พอโหลดเสร็จติดตั้งอะไรเสร็จแล้วนะฮะก็ ให้ทุกท่านเนี่ยครับ แหล่งไม่รู้จักที่มานะครับ อ่ะเดี๋ยว ผมไม่ต้องโหลดนะเพราะผมโหลดมาแล้ว นะฮะก็หยุดเลยของผมเนี่ยนะ ก็ถ้าคุณโหลดมานะคุณจะได้ตัวนี้นะครับหรือตัวนี้นั่นเองนะครับ นะฮะตัวนี้นะครับก็กดโหลดกันนะครับแล้วพอโหลดเสร็จแล้วก็ปิดแหล่งไม่รู้จักที่มานะครับก็ วันนี้ก็ลากันก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย